เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตูนเฟรมเจ็ดเก้าห้ากันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Roblox Lego Barry Prison Run นั่นเองนะครับผม
อืม
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับใครครับผม
เออ คุณอินดี้รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้
คุณอินดี้ ใช่เพราะว่าเขาคนนั้นเสียงไมค์ไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยให้เขาอัดใหม่ โอ้ยแกรีบเข้ามาเล่นเถอะ
อ้าว
เออตำรวจบ่นแล้วเนี่ยไปไปเล่นกันเลยมากันต่อครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมและผมและเจ้าอินน้อยของเราจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่า
เอ อ What
Watch อะไร Watch อะไรไปเร็ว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 ครั้งนี้คุณจะแซงผมได้มาพูดอินโดครับผมพูดอินโด
ว้า แน่นอนเอออ้าวปิด
ไปแล้วครับผมไปครับผมไปครับผมผมไปแล้วครับ
ฮัลโหล
ผมไปแล้วครับอู้
แล้วผมตาม
ชุบเอาจริงๆแบรี่เนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะรู้ป่ะ มันมีทุกหลายเวอร์ชันเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Scooby-Doo Powerpuff Girls หรือแม้กระทั่งเวอร์ชันนี้ก็ตาม
โอเค อืม
อืมห้องห้องโอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันอะไรครับเนี่ยนิวอินดี้
เลโก้
นี่มันตำรวจเลโก้นี่โอ้ยปล่อยชอนเฮ้ยสามสองหนึ่ง
เลโก้โรบอก
เลโก้ Roblox ว่ะเราก็เล่นเป็นเลโก้นะครับ จึ๊บนี่โอเค ไปครับผมไปครับไปครับไปครับอือหือโอ้คุณอินดี้ตามผมมาติดๆเลยครับตอนนี้เราจะต้องทำการโลดลงมาได้วู้ฮู้
โอ้ แน่นอนรอบนี้
โอ้อินดี้ตามผมแบบติดๆนะครับผม
สกีวิดี้อีกแล้ว
Skibidi ดอมดอม yes yes ลงมันลงมาได้เลยปะ
ก็ฮ่าฮ่าฮ่าแซงแซงแซง
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อืม โอ้คุณนี่มันปีศาจในเรื่องนี่
ไหน
โอ้คุณคุณมันจอมโจรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ไหนคุณลองทำไหนคุณลองทำเสียงเสียงเสียงเหมือนผีเลยครับคุณ
แหกคุกบ่อยแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เกเอ้ย
ฮ่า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 
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อีอินดี้อีอินโดนีเซีย
กับดัก วางกับดัก ฮ่าฮ่า
Free game pass คืออะไรวะเออ
ลาวาอะไรสีฟ้า
โอ้
no
ครับนะ ปิดยังไงวะเนี่ย โอเคปิดได้ละ
โอกาสโดดๆแซง
ไป เฮ้ยเดี๋ยวผมเดินไม่ไป เดี๋ยว
ฮ่าฮ่า
ลองดูใหม่ลองดูใหม่อ่าโอเคเดินได้แล้วเพื่อน The floor is water The floor is water The floor is water ไปเร็ว
อ๋อ ระวังระวังโอ้ตายตายตายไหมเนี่ย โอ้ทำไมผมตายอ่ะ
ชื่อ เออเพื่อน
ไม่เห็นเลยผมตายแล้ว
ลืมบอกนะเครื่องใครเครื่องมันเว้ยของใครของมัน
เหรอ
ใช่
ว้า
<laughs>
เอื้อ เอื้อ
โดนสามสองด้วยกูเห็น ไปดูในคลิปได้ ไปดูในคลิปได้ เฮ้ย เอาว่ะ ตอนนี้เราเจอกับเฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่มันมาอีกแล้ว ฉันจะต้องจัดการอีหมอนี่ไปให้โอ้โหบอกแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปได้เลย เข้าไปได้เลย อินดี้
อ้าว
เฮ้ย อินดี้ เออ อินดี้ถูกแล้ว ไปเถอะ ไปเถอะเพื่อน
รอด้วยครับ
คุณตามผมไม่ทันสิครับ
ลอยว่ะ
ผมหลอกให้คุณโดผมหลอกให้คุณรอผมเท่านั้นแหละครับ แต่ความจริงผมมันเลี่ยมคุณยังไงล่ะครับผม
ชี
จบคลิปนี้อินดี้จะแค้นผมไหมครับเนี่ยทุกคนคิดว่า
แน่นอน
โอ้มันมาจากไหนวะนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องหนีอินดี้ไปแล้ว ไป
แล้วผมตามไง คือผมตาม
ไป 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 ชึบ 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 โอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า ต่อมานะฮะ เราก็จะทำการขึ้นไปเลย ชึบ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  โอเคฮะ โอ้ สโตกรูมไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าโดนเลเซอร์กั้นไว้อยู่นะท่านผู้ชมวันนี้ เราจะต้อง
อ๋อมีบันไดให้แล้ว
มันมีบันไดให้แล้ว ไปแล้ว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  เฮ้ยอินดี้แล้ว เจ้าอินเดีย
เฮ้ย ตาม ตามอยู่ รอบนี้ไม่หลังท้าย
เร็ว รอบนี้ใครจะนำใครจะนำอาจจะซูมเยอะอีกนึงนะฮะเพราะทุกคลิปผมก็ซูมเยอะอยู่แล้วล่ะ <laughs> แทบจะทุกคลิปอะ ระวังตกนะฮะ ข้อเสียคือระวังตกอย่างเดียวนะฮะ ถ้าผมไม่ระวังถ้าผมไม่ตกนี่คือผมแซงอินโดแซงอินเดียไปนานแล้วนะครับผม
โอ้ยเอาติดติด
เฮ้ยโอเค อินเดียระวังเลเซอร์ด้วย
อื้อหือ
ชิบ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  ชิบนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาตกตกฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อโทษทีเพื่อนมันยังไงก็ต้องลงมาข้างล่างอยู่ดี
อ้าว
มันต้องปิดสามอันเว้ยอันที่หนึ่ง
ก็ปิดผมผมปิดไปสองอันแล้ว
นายอยากดูอะไรได้บ้างเพื่อน
ผมนำ
เขาเคยทำสถิติได้นะเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจะโชว์สถิติให้ไออินดีไออินดี้ดูสักหน่อย
อะไรอ่ะ อืม อะไรอ่ะ
เป็นสถิติที่เขาเคยทำได้เว้ยนั่นก็คือเฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
พอละพอละพอละไม่เล่นละไม่เล่นละ
พอเฮ้ย
มันจะเป็นสถิติที่เขากระโดดไปใช่ป่ะโดดไปไปปิดวาล์วไง แล้วคือเขาเคยทำได้แล้วทำหลายรอบด้วยปรากฏว่ารอบนี้ทำไม่ได้หรือว่าหรือว่าอยู่กับเพื่อนแล้วมือมันสั่นเท่านั้นแหละ
อ่าฮะ เออ
อินดี้นี่สงสัยเขาคงจะมีอะไรแค้นผมในใจแน่เลยใช่ไหมคุณอินดี้
อ่าฮะ ใช่ผมไม่รอแล้ว
คุณเคยแค้นคุณแค้นอะไรผมบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รอหรือว่าอะไร
แขนไว้ก่อน ใช่ไม่รอแล้ว อ่าฮะ
เสียงเอ็กซ์ทุ้มจริงๆกันเนี่ย
ไปแล้ว
ล่วงทุกทีเลย
เสียงมันก็เป็นงี้ตลอดนะ
อ้าว
อ้าว
ไปไม่ได้เอ็นลองเอ็นลองทำเสียงหวานดิเอ็นทำเสียงหวานดิเพื่อน
เสียงหวานไงทำไม่ได้อ่ะ
อ่ะแบบว่าสวัสดีครับผมชื่ออินดี้นะครับผมชื่อ
ทำไม่ได้อ่ะมันเจ็บคอเกินอ่ะ
หรือไม่ มันเจ็บคอยังไงอ่ะ
มันเสียงสูงไม่ได้มันจะไม่มีเสียงอ่ะ
เขายังทำได้เลยเพื่อนนายก็ต้องทำได้ดิ
แหบ ทำไม่ได้
แล้วทำไมเขาถึงทำได้อินดี้
ก็เสียง เสียงเรามันในเนี่ยเขาเรียกอะไร ทุ้มกว่า
เออ เสียงเองที่เขาฟังแล้วจะอ้วกเขาเขียนเนี่ย
เออ
หยอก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 
อ้าว
หยอกหยอกเล่นเฮ้ยไปสิบเก้าแล้วเหรอสิบเก้าแล้วเหรอ ไปไวเหมือนกันนะเนี่ย
อืมสู้บอสแล้ว
บอสไอหุ่นยนต์ไอหุ่นยนต์นั่นน่ะนะ อาจริงไอตรงหุ่นยนต์นั้นมันมีเพลงนะแต่เขาไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เปล่าก็เคยขออนุญาตไม่แปดกันแล้วกันนะผม
จะ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย
คุณก็คุณก็ลองไปตรงไอตรงบอสใหญ่สิแล้วคุณจะได้ยินเสียงเพลงมัน แล้ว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 เพลงมันประมาณเนี้ย
อ๋อ
มึงลองเปิดแล้วก็มึงลองเปิดแล้วก็ลองยิงดูสิ โอ้ พ่อครัวเดิมมาเหรอนี่ตามหาแล้วเอ้ยมันมาแล้วนี่มันลูกค้าคนสำคัญนี่เนาะเอ้ยแกกลับไปเข้าคุกสิทำไมแกถึงออกมาเดินเล่นอย่างนี้
อ่าฮะ
เออโห
อืม
โอ้โหฟูซุก้าของเราโฮมยิงช่วยพี่ชอดทำไมมาใส่ skin เหมือนเองแต่วะ
หึ
ชิบยิง ยิงยิงครับ
มันไปละสู้ไปคนเดียว
ยิงครับ อือผมยิงแป๊บเดียวก็ไอ้นี่ละ ชึบ ก็จบ
อืม
โอเค เรียบร้อยคุณอินดี้ครับคุณอินดี้ครับ
เออเกือบตก อะไร
คุณลองถอนหายใจใส่ไมค์มาหน่อยได้ไหมครับ
เออ เออ เออ
จะเป็นไรเนี่ย
อืมเลเซอร์ที่ไม่ใช่สีแดง
เลเซอร์สีอะไร rainbow ว่า <laughs> แล้ว
ใช่ สร้างสี rainbow
Yellow กีฬาสีปีนี้คุณอยู่สีอะไรเอ่ย
อยู่สีแดง
ผมอยู่สีอะไรวะเหลือง
อืม
เป็นสีที่กูไม่เคยอยู่หรือเคยมาแล้ววะมาแล้วนะครับกับ
อืม
ไอ้ตรงจุดที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับผมส่วนอินโดอินเดียเราไม่รู้อินเดียเราไม่รู้นะครับ
ใช่ใช่
ก็คือ วางแผ่นไม้นะครับวางแผ่นเหล็กนะครับเราสามารถใช้แผ่นเหล็กนะฮะเดียวที่ เดียวอันเดียวนะครับแล้วก็อะ จริง
ทำไมเลโก้หัวไข่อ่ะ
จริงเหรอ
เออเลโก้มันหัวไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดเสียงก่อนเพราะว่าสามสองหนึ่ง
เสียงเพลงดังมาก
ใช่ อ้าวนี่มันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใจนี่เดี๋ยวนะทำไมเลโก้เราไม่มีหน้าแล้วมันเห็นแล้วมันรู้ได้ไงวะ มันเก่งเนาะ โอ
อืม้
นี่มันใครครับเนี่ยฉันไม่มีหน้าไม่มีตาแต่ฉันได้ยินเสียงฉันมี mindset เยอะนะฉันมี mindset และฉลาดกว่าไออินดี้ตั้งเยอะ
แต่ผมชนะมาแล้วนะ
เออ
easy มาก
เออแต่มันเดินช้านะมันเดินช้ากว่าไอ้แบลลี่ตัวอื่นเยอะเลยเฮ้ยจิ้วจบแล้ว
อืม
ยิงยิงไอ้อินดี้กัน
ไปแล้ว ไม่ยิงไม่ยิงบิน
ไปแล้วเพื่อนทำเสียงรถหน่อย
บึนบึน ไม่เจ๋งไงดี
เอาเป็นตามนี้เลยดีกว่า
แหวะ เออวิ่งรถเร็วมาก
โอเคมา เรามาทำการวิ่งแข่งกับอินดี้กันนะฮะ
แข่งเลยเนี่ยนำแล้วเนี่ย
เปล่ามาถึงวิ่งแข่งกันอะถ้าเกิดว่าเขาโดนอินดี้จับจะก็คือแพ้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้โดนอินดี้จับก็คือจะโอเคโอเคป่ะงงไหม
โอเค
แล้วทำไมต้องปีนบันไดคู่กันด้วยวะไม่เข้าใจ
อ่าฮะ ขวางขวางขวางได้
สามสองหนึ่ง พร้อมเริ่มเกมยังไปแล้วขึ้นฮอแล้วจ้า มา
อืม
อินดี้ นายพร้อมยังเพื่อน
มาดิ
ถ้าผมโดนอินดี้นะครับผมจะรู้ว่าผมจะโดนอินดี้จำได้หรือเปล่าอินดี้พร้อมยังสาม
นี่อย่าไป
เอ้ยยัง
ลูก
สามสองหนึ่งจับไม่ได้ครับจับไม่ได้ครับจับไม่ได้ครับจับไม่ได้
หนึ่ง เอาหาย
จับไม่ได้ครับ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 
เออเอา
ได้สิครับจับไม่ได้สิครับ ตัวอินดี้มันอ่านผู้ชม
ลองเลยลองเลยนี่ไง นี่ไง
ไม่ใช
เอาเก็บไม่ได้
่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
ได้เหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> จะหลอกจะหลอกไอ้อินดี้ยังไงวะ
แล้วเดินหนีทำไม หลอกไม่ได้หรอกตรงนี้มีแค่สองคนยังไงล่ะอ่าฮะ
จริงจริงโอเคนะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ map นี้เนาะถ้าใครที่ชอบ map นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
ติดตามไอจีติดตามไอจีผมด้วย
นะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ map หน้าฮะ
อ่าฮะ